สวัสดีค่ะ
ฮักคอฟฟี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ฮักคอฟ
ผิว
ะ
ฟี่ใช่ค่ะผิวสวยเพราะฮักคอฟฟี่นะคะ
สวย ผิวใส ค่ะ
ฮักคอฟฟี่25 in 1 นะคะคุณประโยชน์เพียบ
ใช
โดยเฉพาะหุ่นดีๆแบบนี้
่ อาจารย์มีเคล็ดลับดีๆแนะนำไหมคะ โอ้
Walk and burn Walk and burn
Block and Burn ใช
Block and Burn ค่ะ
่
ถั่วขาวค่ะ
ผิวสวยใส
ถั่วขาวทานแล้วทำให้แบบผิวเราดูซึม
ดูดซึมค่ะดูดซึม
อัน
นะคะ
แป้งและ
นี้ไว
ดูซึม
น้ำตาล
ทองอันนี้ไวทองเน้นเรื่องผิวค่ะผิวแล้วก็สุขภาพแล้วก็ความจำไม่เบลอค่ะ
ค่ะปรับสมดุลในร่างกายนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วเป็นยังไงคะอันนี้เน้นอะไรดี
อ๋อ ขับถ่ายคล่องมากเลยค่ะเช้ามาปลื้ด
ใช่ค่ะถ้าระบบขับถ่ายดีนั่นหมายความว่าปัญหาเรื่องมะเร็งลำไส้ก็ไม่มีปัญหาภูมิแพ้ก็ไม่มีผิวพรรณเปล่งปลั่งเนี่ยค่ะ
ๆอ่า ค่ะ ผู้สูงอายุนะคะบำรุงสายตาบำรุงข้อเข่านะคะ เบาหวานความดันทานได้ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทราน
นอนไม่หลับนะคะ
เหมาะมาก
นอนไม่หลับเครียด
ไม่มีผล
ทานเลยค่ะ
เพราะว่ามีแปะก๊วยไงคะช่วยลดความเครียด
ใช่
ไหมคะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
สรรพคุณ
นี่เราแค่พูดมาแค่แบบ
ส่วนหนึ่งค่ะ
หนึ่งเสี้ยวนะคะแต่ประโยชน์ของฮักคอฟฟี่ แก้วเดียวซองเดียวเนี่ยเยอะมากใช่ค่ะ
25 ชนิด ค่ะ 25 ชนิดใน1ซองนะคะ
วันนี้ทานหรือยังคะ
โอ้ยพูดแล้วอยากทานอีกอะค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะตื่นมา
ใช่ค่ะ
ทานแล้วอยากทานอีกอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเราติดคาเฟอีนนะคะแต่ว่ามันอร่อยทานแล้วอยากทานอีกชอบค่ะรักฮักคอฟฟี่ค่ะ
ฮักนะคะคอฟฟี่ค่ะ
รักค่ะ